สวัสดีครับ อยู่กับชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้ดูเพชรเจริญนะครับผม คันนี้ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันก่อนเลยครับ roller ล่างสิบเอ็ดลูกครับ สาม หก เก้า สิบเอ็ดลูกบนสองครับโซ่สี่สิบแปดข้อ โซ่ใบก็ยังใหม่ครับ roller ใหม่อยู่นะครับผมเฟืองประเก็ตใหม่นะครับ อ่าประเก็ตตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดฟันนะครับ ยี่สิบเจ็ดฟันนะครับผม เป็นปั๊ม ไดกินเบอร์ยี่สิบสามนะครับ เครื่อง เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ไม่มีโบนะครับ สามารถไปเกาะโบได้ครับ มีโบก็แรงครับ เอ็ม ดี ครับผมเครื่องแพงด้วยนะครับผม เป็นตัวเดินสิบสองครับเดินสิบสองมอเตอร์ไดกินนะครับผม มอเตอร์ไดกินนะครับ คันนี้เพิ่งเสร็จนาปีครับจอดนะครับขายเหมือนกันนะครับเช็คให้พร้อมเกี่ยวครับ ครับเป็นขึ้นท่อน้ำพุนะครับแทงข้างแล้วนะครับ คันนี้ตู้ห้าฟุตแปดนะครับอุ้มสองตันห้านะครับ อ่าเป็นตัวกลางสเปคใหญ่นะครับคันนี้เหมือนกับคันนาบุญเลยนะครับ ตัวกลางสเปคใหญ่นะครับผม อ่า ก็ ช่วงล่างก็ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างครับ อันนี้ก็บอกยกคู่ครับนี่ครับช่วงล่างคานสูงสวยๆเลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ ผม อันนี้ เดี๋ยวราคาแป๊บหนึ่งครับผมถามเก็บแป๊บหนึ่ง อ่าคันนี้เพชรสี่แสนห้านะครับผมต่อรองได้นะครับ ถูกใจไปส่งให้ได้นะครับ อุ้มเลสนะครับด้านบน เลสนะครับถังน้ำมันไฮดรอลิก อยู่ฝั่งนี้ครับถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนู้นมอกองครับ กองใหญ่ครับผม อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใครที่หาอยู่ครับ ช่วงนี้รีบๆเลยนะครับ อันนี้เรานำสิบแปดครับ เรานำสิบแปดนะครับผม ใครที่หาอยู่ตอนนี้ก็รีบๆเลยนะครับปลาเกียวก็ สามเมตรนะครับปลาเกียวประมาณสามเมตรนะครับกินเกียวดันนะครับผม เกียวดันนะครับ ลูกเกียว ก็อันนี้คอกว้างคอใหญ่นะครับ คอกว้างคอกว้างคอใหญ่นะไม่ต้องกลัวติดคอครับ ระบบสายพานก็ประมาณนี้ครับ ก็จะไม่โล่งเท่าคันแนวบุญครับเพราะตัวนี้มันรุ่นเก่ากว่านะครับ นี่ครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็สวยๆเลยนะครับใครที่หาอยู่ครับ ใครสนใจอยู่ก็ติดต่อที่ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สามครับ เข้ามาดูได้นะครับ โทรมาสอบถามกันกันได้นะครับผม ครับ แล้วก็ คันนู้น พอเจริญครับ พอเจริญสามแสนครับสามแสนเก้าอันนี้ก็สามแสนเก้าเหมือนกันครับ เกษตรนะครับ เดี๋ยวพามาดูเลยนะครับ ปลาเกี่ยวสามเมตรครับ ปลาเกี่ยวสามเมตร อุ้มอุ้มประมาณ อุ้มเลทนะครับอุ้มเลทประมาณตันห้านะครับตันห้า จะเดินสิบนะครับ roller ล่างก็ เก้าลูกครับบนสองครับโซ่สี่สิบห้าข้อครับ ระบบเกษตรก็ ประมาณนี้นะครับระบบ ระบบเขาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นปั๊ม เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ปั๊มแฝดยี่สิบเอ็ดครับเครื่องร้อย อ่าตอนนี้น่าจะร้อย ร้อย เก้าห้าครับร้อยเก้าห้าเทอร์โบครับเครื่องอีซูครับ นี่ครับมอเตอร์มอเตอร์ไดกินนะครับผม ก็จะโล่งครับ นี่ครับโล่งประมาณนี้ครับ ก็เป็นตอหม้ออยู่ล่างครับ เขาจะรีวิวให้ดูแบบไวๆครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ก็โล่งดีครับช่องล่างใหญ่ครับนี่ สวยๆเลยครับช่องล่าง สนใจก็สอบถามมาได้ครับ นี้พอเจริญครับ ไดกินยี่สิบสามครับเครื่อง ร้อยเก้าห้าเทอร์โบเหมือนกันครับ ตัวเดินสิบสองครับ เดินสิบสองครับช่วงล่างก็สวยๆเลยนะครับ roller ล่าง สิบเอ็ดลูกครับ บนสองครับเนี่ยโซ่สี่สิบแปดข้อครับครับผม นี่ครับ ข้างบนก็เป็นเลสนะครับข้างบนเป็นเลสนะครับผม ระบบก็จะโล่งครับค่อนข้างโล่งครับ นี่ครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์แปดสองห้าสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกสามครับ สอบถามได้ครับตู้ห้าฟุต ตู้ห้าฟุตแปดครับ ราคาสามแสนเก้าครับปากเขียวก็สองเมตรเก้าสิบครับประมาณนี้ครับผม ก็ ฝากกันด้วยครับก็เดี๋ยว ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับตอนนะครับสวัสดีครับ